สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า SME มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก จัดงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีถึง 3 รางวัล รางวัลคุณค่าแห่งบุคคล กินรีทองมหาชนครั้งที่ 7 ประจำปี 2564 ในโครงการยกย่องสร้างสรรค์คนดีต้นแบบของสังคมไทย และรางวัลสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมสู่มาตรฐานโลก Global Biz Award 2021 และรางวัลที่ได้รับกระแสตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี Asian Best Seller Award ไปเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้า Fortune Town ค่ะ โดยหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้คือ คุณขวัญลดารุ่งเรืองกิจจา CEO บริษัท พีเคดี สยามเซอร์วิส จำกัด บริษัทผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพและความงามชื่อดัง ที่ในปัจจุบันมีสินค้าตัวใหม่เช่น ยาสีฟันสมุนไพร และอาหารเสริม LV Detox ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/pkdsiamservicethailand ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากนะคะที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะ ได้นำพาผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรดาตัวแทนเข้ารับรางวัลนี้รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็เป็นพวกเสริมอาหารนะคะ ก็จะเป็นช่วยเรื่องดูแล หุ่นดูแลผิวพรรณเป็นหลักนะคะ จุดเด่นก็คือจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องดูแล สุขภาพแล้วก็ดูแลพวก หุ่นทานได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยค่ะ แล้วก็เด่นๆหลักๆ ก็คือจะเป็นพวกผิวพรรณมากกว่าค่ะ ต่างประเทศด้วยค่ะ มีประเทศเพื่อนบ้านประเทศใกล้เคียงด้วยนะคะก็ผลตอบรับดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ยิ่งแบบสถานการณ์โควิดยอดของเราก็ยังปังๆอยู่ ยังมีผลตอบรับดีนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย เพราะว่าเน้นว่าทุกคนต้องส่วนใหญ่ต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ เป็นจุดให้เราเริ่มสนใจผลิตภัณฑ์ด้านกลุ่มสุขภาพนะคะ รวมทั้งกลุ่มความงามด้วยค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ PKD สยามเซอร์วิสไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ติดต่อตัวแทนทั่วประเทศได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ตัว My Shape แล้วก็ EM นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแล เกี่ยวกับร่างสุขภาพ แล้วก็หุ่นผิวพรรณนะคะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ